สวัสดีค่ะดิมนะคะช่อง Dreamy jung Channel ค่ะ ก็วันนี้นะคะเราจะมาทำ Vlog One Day กันค่ะ จะเป็นฉบับที่เรียนออนไลน์ Vlog วันนี้ก็คือจะอยู่บ้านทั้งวัน เพราะว่าโควิดอีกแล้ว เออ เหมือนย้อนอดีตไปปีที่แล้วเลยนะคะ ก็คือช่วงนี้มันจะเป็นช่วงที่ต้องเรียนออนไลน์นะคะ แล้วก็ไม่ค่อยอยากเรียนเท่าไหร่
ไม่ค่อยอยากเรียนเท่าไหร่
เลยอืมวันนี้นะคะดิมมีเรียนแปดโมงครึ่งนั่นเองเนาะ ซึ่งตอนนี้เป็นเวลาแปดโมงแล้วนะคะ เราก็เลยจะรอ รอให้ถึงแปดโมงครึ่งแล้วเราก็จะมาเรียนกันนะคะ <sighs> แล้วก็จะประมาณนี้นะคะ แล้วก็จะมีการหนังสือตรงนั้นที่เยอะมากๆ นี่จะใช้เป็น iPad เรียนนั่นเองนะคะ ซึ่งตารางเรียนเนี่ยก็คือจะเป็นแบ่งเป็นแบบว่าเออเรียนสองคาบ แล้วก็พักประมาณสิบโมงถึงสิบเอ็ดโมง เออเหมือนประมาณว่าพักกินข้าวนั่นแหละ แต่ก็คือตอนนั้นยังไม่หิวไง แล้วก็จะมีเรียนต่ออีกทีห้าวิชาติดกัน ถ้าเดี๋ยวเป็นว่าแปดโมงครึ่งเดี๋ยวเรามาเจอกันอีกทีค่ะ ส่วนใหญ่ตารางเรียนอะเราก็จะบันทึกบ่อยมาก ถึงแม้มันจะบันทึกมาแล้วก็ตาม เวลาแบบบันทึกตารางเรียนมาแล้ว แล้วจากนั้นเราก็ไปบันทึกสิ่งต่างๆมาอีกนะคะ จากนั้นเราก็จะหาตารางเรียนไม่เจอ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องมานั่งบันทึกใหม่ ซึ่งมีจะเป็นสิบอันแล้วนะคะ อันนี้คือที่จดนะคะ ลายมือก็ไม่ได้ดีมาก ประมาณนี้ ตอนนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาเตรียมตัวเรียนกันแล้ว เพราะว่าแปดโมงยี่สิบหกแล้วนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาใส่แว่นเรียนด้วย เพราะว่ามันช่วยกรองแสงแล้วก็เป็นแว่นสายตาด้วย เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าครูเขาส่งลิงก์อะไรมาให้หรือยังนะคะ เพราะว่าที่ดีมเรียนเนี่ยมันจะมีทั้งเป็นแบบมีให้ดูวิดีโอด้วยนะคะ แล้วก็มีทั้งแบบว่าเออเรียนสดแบบว่าเรียนกับครูสดๆเลย เรียนในแอป Google Meet นั่นเองนะคะ เหมือนครูจะส่งลิงก์มาแล้วเลย ตอนนี้ก็ได้ลิงก์มาแล้วนะคะ แล้วก็ส่วนใหญ่คือไม่ได้ใส่แว่นถ่ายคลิปเพราะว่าอะไร เพราะว่าเนี่ยมันก็คือจะสะท้อนกับแสงต่างๆนะคะ แล้วตอนนี้ก็จะครูยังไม่เข้า เออ
เข้า อืม
ครูยังไม่เข้า เพราะฉะนั้นเราก็จะรอให้ครูเข้าก่อนนะคะ วันนี้รู้สึกหัวฟูมากงง ตอนนี้ก็เข้ามาประมาณนี้ ครูก็เข้ามาเรียบร้อยแล้วนะคะ ซึ่งอาจจะต้องเปิดกล้องนั่นเอง มันก็จะมาเรียนกัน อันนี้ก็จะเป็นสมุดจดของเรานั่นเองนะคะ เรียนก่อนนั่นเองเนาะ เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูเป็นช่วงๆค่ะ ตอนนี้ก็เรียนเสร็จคาบแรกแล้วนั่นเองนะคะ เย่ ก็เดี๋ยวต้องอีกสองนาทีก็คือจะเรียนต่อนะคะ เพราะว่าตอนนี้ก็โมงสิบแปดแล้ว ซึ่งเดี๋ยวเก้าโมงยี่สิบแล้วก็ต้องเรียนต่อนั่นเอง ก็คือมันไม่มีแล้วเอออะไรวะ ก็คือมันไม่มีเวลาพักนะคะ เราก็เลยโชคดีหน่อยที่ครูปล่อยเร็วไปสองนาที <laughs> สองนาทีนะ เดี๋ยวเราก็จะมาดูกันว่าคาบต่อไปเราเรียนอะไรนะคะ ต่อไปนะคะเราก็จะมาเรียนเป็นพระพุทธกันนั่นเองนะคะ วิชาพระพุทธนั่นแหละเนาะโหมันเกะกะก็เลยมัดมัดไปนะคะ เราก็จะมาเรียนกันเลย เน็ต เน็ต เน็ตไม่มา วันนี้ก็จะเข้ามาเรียนคาบที่สองแล้วนั่นเอง แล้วเราก็จะพักอีกทีตอนสิบโมงนั่นเองนะคะ ประมาณนี้ ตอนนี้ก็ผ่านมาประมาณสี่นาทีจะห้านาทีแล้ว ครูก็ยังไม่เข้านั่นเอง ครูเข้ามาแล้วนะคะ
ก็
เราก็อาจจะต้องเรียนกันเลย
ดีดีทุกคนนะครับ อืมไม่มีครับมีบ้างนะบางคนอาจจะ
อันนี้ก็จะเป็นหนังสือนะคะ
นะครับอะไรประมาณนี้หรือว่า
พระพุทธ
ก็ได้นะครับ อ่ะโอเคงั้นถ้าไม่มีอะไรแล้วก็บ๊ายบายครับ สวัสดีทุกคน
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เรียนจบแล้วนะคะในช่วงเช้านั่นเอง แย่อันนี้จะเป็นช่วงพักกินข้าว ซึ่งก็คือเขาให้พักกินข้าวตอนสิบโมง ช่วงเนี้ยก็คือเป็นช่วงที่เอาไว้ทำกันบ้านนะคะ ที่เหลือแล้วก็เดี๋ยวจะมากินข้าวตอนคาบช่วงเที่ยงๆหน่อยแบบว่าแอบกินนิดนึงเพราะว่ามันยังไม่หิวตอนนี้ไง ก็เลยเดี๋ยวเอาเป็นว่าเราจะมาทำกันบ้านกันต่อเลย ก็มีเพื่อนมานั่งเรียนด้วยแล้วนั่นเอง นั่นก็คือ มาม่า เออ <laughs> เราก็จะมีมาม่ามานั่งเป็นเพื่อน มากินข้าวไปเรียนไป สุดยอด ตอนนี้นะคะก็กำลังเริ่ม เอ่อ ข้าวกัดไปแล้ว ซึ่งยังกินข้าวไม่ถึงไหนเลย เราก็จะมาเรียนกันนะคะ ระหว่างนี้เราก็จะกินไปด้วย งงว่าทำไมเขาแบบเออไม่ให้พักในเวลาที่ เที่ยงหรือสิบเอ็ดโมงอะไรเงี้ย ตอนนี้ครูก็มาแล้วนะคะ ซึ่งเดี๋ยวเราก็ต้องเปิดกล้องฉะนั้นเราก็ต้องเอามาม่าออกไปด้านนอกนั่นเอง
เรียก ลักษณะเส้นเป็นยังไง ลักษณะเส้นจะเป็นลักษณะเหมือนตัว E ตัวที่สอง
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
เรียนเสร็จค่ะปีสามแล้ว ก็การบ้านก็คือให้เขียนตัวญี่ปุ่นนะคะสองสองหน้านี้นั่นเอง ซึ่งลายมือก็จะค่อนข้างที่จะดูไม่ได้ กินข้าวหมดแล้วนะคะ เดี๋ยวก็จะเอาไปเก็บด้วย อืม เดี๋ยวมาเจอกันค่ะ ตอนนี้เราก็เข้ามาอีกวิชาหนึ่งแล้วนะคะ เป็นวิชาพละนั่นเอง ไม่แน่ใจว่าคราวนี้ต้องเปิดกล้องไหมนะคะ ก็เดี๋ยวขอตัวเรียนก่อนนะคะ
ไปอยู่ใน final
พอเรียนเสร็จคาบที่สี่แล้วนั่นเอง ซึ่งครูไปเร็วสิบนาทีนะ ก็มีเวลาพักนิดนึงนั่นเองเนาะ ก็คาบนี้นะคะ เป็นคาบที่ห้านั่นเอง ซึ่งคาบที่ห้าเนี่ย ครูบอกว่าไม่สอนเพราะฉะนั้นเราก็จะสามารถพักได้นะ เพราะว่าก็คือเรียนติดกันนะคะ ก็เลยเราจะมาพักกันนั่นเองนะคะ เดี๋ยวจะไปพักแป๊บนึงบอกว่าเออเล่นโทรศัพท์ เดี๋ยวมาเจอกันค่ะ ตอนนี้นะคะเป็นคาบที่หกแล้วนั่นเอง ซึ่งเดี๋ยวเราก็จะมาเรียนกันก็คือเข้าแล้วเรียบร้อยนะคะ
Open next. Tananat number ten.
ก็คือคาบนี้เราเข้าสายสี่นาที ครูก็เลยนะว่าเราสาย นิดหนึ่งแล้วก็เช็คชื่อใหม่นะคะ
Eleven, and
<laughs> ก็คือรู้สึกแบบว่าวันนี้ต้องเปิดกล้องเกือบทุกคาบเลยนะคะ
at the end of this class.
อ๋อ ก็เดี๋ยวขอตัวเรียนคาบนี้ก่อนนะคะ อันนี้เป็นคาบที่หกแล้วนะคะ อันนี้เป็นคาบที่หกแล้ว เพราะฉะนั้นเราจะมาเรียนให้จบคาบกันแล้วก็เดี๋ยวมาเจอกันค่ะ อันนี้มีการบ้านที่ทำแล้วก็ส่งใน Google Classroom นั่นเองนะคะ <laughs> การบ้านเกือบทุกคาบเลย ทำกันเลยนะคะ เป็นของแมทนั่นเอง อันนี้เป็นคาบสุดท้ายแล้วนะคะเดี๋ยวเราก็ต้อง
มีหลายคนนะคะเดี๋ยวครูจะเช็คชื่อตามเปิดกล้องนะ
เดี๋ยวเราก็ต้องเปิดกล้องด้วยนะคะ
อ่ะมีลูกแมวมาเรียนด้วยนะคะ แล้วอย่างที่
อันนี้เรียนวิชาประวัตินั่นเองเนาะ เราจะมาเริ่มเรียนกันเลย จะได้ประมาณนี้นะคะ จึ๊บ แล้วก็เดี๋ยวต้องทำการบ้านอีกอันนึงด้วยนะคะ เฮ้ย การบ้านเยอะจัด <laughs> เสร็จแล้วงานหนึ่งก็ต้องถ่ายรูปส่งด้วยนะคะ ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปแบบว่าเออเรียนออนไลน์ one day นั่นเองนะคะ one day study ก็หวังว่าทุกคนจะชอบกันนะคะ เนื่องด้วยสถานการณ์โควิดนะคะ เราก็เลยต้องมาเรียนออนไลน์กันนั่นเองนะคะ วันนี้ทุกคนก็จะได้เห็นดรีมในลุคแว่นทั้งคลิปเลยนั่นเองนะคะ ก็เอาเป็นว่าถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และก็กดกระดิ่งข้างๆให้ด้วยนะคะ วันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ค่ะ บ๊ายบาย